ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง ปราสาทสระกำแพงน้อย ปราสาทหินสระกำแพงน้อย ตั้งอยู่ภายในวัดสระกำแพงน้อย ติดกับถนนสายอุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษหมายเลข 226 ในเขตตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ลักษณะปราสาท ปราสาทสระกำแพงน้อยเป็นปรางค์เดี่ยว สร้างด้วยหินศิลาแลง รูปสี่เหลี่ยมย่อมุม สูงประมาณ 11 เมตร ศิลปะการก่อสร้างแบบขอม ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างที่สำคัญคือ 1. ปราสาทประธาน 2. วิหาร 3. กำแพงแก้ว 4. ซุ้มประตู 5. สระน้ำ โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาศาลหรืออโรคยาศาลา โรงพยาบาล หนึ่งในจำนวน 102 แห่ง ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณ โปรดให้สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักร ในราวพุทธศตวรรษที่ 18 พ.ศ. 1724 ถึง พ.ศ. 1761 ก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทราย ตัวปรางค์ประธานยังค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ขาดการบูรณะ ส่วนโคปุระหรือกำแพงแก้วพังทลาย แต่ยังมีองค์ประกอบครบถ้วนทั้งทับหลังและโครงสร้างอื่นๆ แต่ยังไม่ได้รับการบูรณะและปรับแต่ง ในปัจจุบันน้ำในสระอโนดาตนี้ ใช้ในการทำน้ำพระพุทธมณฑลศักดิ์สิทธิ์ในพิธีสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษปราสาทสระกำแพงน้อย ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำหรับชาติ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 52 วันที่ 8 มีนาคม 2478 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้นำน้ำจากสระน้ำบริเวณปราสาทสระกำแพงน้อย ไปใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พ.ศ. 2493 พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 5 ธันวา 2530 พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 และพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เพื่อสงฆ์มูรธาภิเษกและอภิเษกน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้นำน้ำไปใช้ในพระราชพิธีสรงน้ำมูรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พ.ศ. 2562 โดยเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2562 ได้พลีกรรมตักน้ำจากสระน้ำบริเวณปราสาทสระกำแพงน้อย โดยนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีพลีกรรม ปราสาทสระกำแพงน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเป็นปราสาทศิลปะขอม สมัยบายน ราวพุทธศตวรรษที่ 18 ก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทราย ประกอบด้วยปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีบรรณาลัยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อาคารทั้งสองล้อมรอบด้วยกำแพง มีซุ้มประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออก และมีสระน้ำกรุขอบสระด้วยศิลาแลง อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และมีสระน้ำหรือบารายขนาดใหญ่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกอีกหนึ่งสระ ปรางค์ประธานปราสาทสระกำแพงน้อย ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สระน้ำอโนดาตอยู่ด้านขวาของทางเข้าตัวปราสาท ใช้หินศิลาแลงเป็นแนวกั้นการพังทลายของดิน เรียงเป็นชั้นแบบขั้นบันไดลึกลงไป ตัวปราสาทโดยส่วนมากจะก่อด้วยหินศิลาแลง ส่วนหินทรายมักจะเป็นซุ้มประตูที่มีลักษณะเป็นเสายาวสองข้าง และมีเสาหินแนวนอนวางทับด้านบนเป็นซุ้มประตู และมีสลักลวดลายไว้ด้วย หน้าต่างเป็นหินทรายขัดหรือตัดให้เป็นรูปเฉียงแหลมเพื่อประกอบเข้ารูปให้ค้ำยันมั่นคง หินแต่ละก้อนส่วนมากจะเจาะรูตรงกลางไว้ ประตูทางเข้าด้านหน้าเมื่อเดินเข้าไปจะมีห้องเล็กๆด้านซ้ายและด้านขวา อยู่ตรงข้ามกัน โดยห้องด้านซ้าย ด้านบนโล่ง ห้องด้านขวาด้านบนเป็นหลังคาหินวางซ้อนกันขึ้นกันแดดและน่าจะกันฝนได้บ้าง ถัดไปตรงลานปรางประธานปราสาทด้านซ้ายมีห้องหนึ่งห้อง มีกำแพงล้อมรอบด้วยหินศิลาแลง ปรางประธานปราสาทรอบๆเป็นลานที่สามารถเดินอ้อมได้ ห่างจากตัวปราสาทไปสัก100 เมตรมีสระน้ำขนาดใหญ่ซึ่งลักษณะการวางผังก็คล้ายกับปราสาทตาเล็ง ซึ่งชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่าขุดเอาหินจากบ่อน้ำขนาดใหญ่ มาทำตัวปราสาทและ มีสระน้ำถัดมา ก่อนถึงตัวปราสาทหนึ่งแห่ง ความเห็นของผมเห็นว่าหินศิลาแลงสามารถหาได้ทั่วๆไป ตามพื้นที่ราบลุ่มแถบภาคอีสาน แต่หินทราย มักพบมากมายตามแนวเขาพนมดงรัก จังหวัดศรีสะเกษมีปราสาทต่างๆหลายแห่ง ที่อาจเชื่อมต่อเรื่องราว ไปในดินแดนอื่นๆหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารคดีชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่สนใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าวมีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดีสวัสดีครับ